เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย เพื่อนบ้านเขาต้องการต่อเติมหลังคาหน้าบ้าน เขาก็จ้างช่างมาทำ แล้วก็มีช่างมาทำ ทำได้สักน่าจะประมาณเป็นอาทิตย์ไปแล้วล่ะ แล้วก็มันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือ ช่างเนี่ยเขาก็มาชอบหลานสาวของเจ้าของบ้าน หลานสาวคนนี้เขาก็มาพักกับเจ้าของบ้าน ก็คือป้าคนนี้เขามีหลานสาวแล้วหลานเขาคล้ายๆว่ามาเยี่ยมชั่วครั้งชั่วคราว แต่ว่าครั้งนี้เขาก็มาพักด้วยหลายวันนะ แล้วทีเนี้ยช่างคนนี้เขาก็เกิดมาชอบหลานสาวของป้าคนนี้ อาจจะด้วยรูปร่างหน้าตาที่สวยกว่าเมียตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขาแอบไปเผลอแซบกับหลานสาวของป้าคนนี้ไปซะแล้ว แล้วพอกลับไปบ้าน เขาก็ไปขอหย่ากับเมียเขา เมียเขาก็ต้องยอมหย่า เพราะฉะนั้น เรื่องของความแซบที่ได้จากผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่เมียตัวเอง อันนี้มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ตั้งแต่โบราณมาเลยแหละ จนถึงสมัยปัจจุบัน พี่เจยก็ไม่อยากออกความเห็นเรื่องนี้มากนะคะ เพราะมันก็จะกระทบกระเทือนไปถึงหลายฝ่าย เพราะฉะนั้นก็คือเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่า มาทำหลังคา ทำไปทำมากลับบ้านไปไปหย่ากับเมียตัวเองซะงั้น ก็เพราะว่าเจอผู้หญิงใหม่นั่นเองนะคะ